คนวันนี้ก็จัดตัวใหม่หมดเลย นี่ อันนี้คือบีบี อันนี้คือ นี่ ให้ดูแบบไวๆ โอเคอันนั้นสนามบีบีอยู่นู่น มา แล้วก็มาอัดคลิปแพ็กการ์ด แล้วก็ต้องเอา เรามีพี่จินแล้วนะทุกคน เรามีจินวุกแล้ว เดี๋ยวนี้จะแพ็กการ์ดของ การ์ดรวมนะฮะ เราซื้อมาในซองคอปเปอร์ เฮ้ยหรือซองพี่จินอะน่าจะซื้อมาในซองพี่จินนะก็เลยได้พี่จินมา ใช่ใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว จินวุกเดี๋ยวเราเรียกว่าพี่จิน ก็จะแพ็กการ์ดนี้นะฮะ วันนี้ขอไม่พากย์เสียงแล้วกัน ที่แม่มุมอะ เราขอโทษเสียงรบกวนใครตีหมาเนี่ย หรือหมามันกัดกันนะคน เราภายในเสียงรบกวนด้วยนะ นี่ทุกคนก็เสร็จแล้ว ฮะต่อไปไอ้ขอพากย์เสียงเพราะมีเสียงรบกวนกันเลยต้องพากย์ โอ้ย หมาก็เฮ้ยหมาก็เห่า โอเค การรวม ข้างบ้านเราเป็นแบบพวกร้านซ่อม ก็เลยเสียงดังนิดหน่อย แล้วข้างบ้านเราที่เป็นร้านซ่อมมีคนล้มอ่ะก็น่าจะเสียงดังนิดหน่อยปกติไม่ค่อยเสียงดังอ่ะ แถมให้แค่นี้แหละ เลยก็แถมให้1 2 3 4 5 6 7 7แผ่นนะฮะ7ใบด้วยกัน จะให้ได้แค่ไหน ก็ให้ได้แค่นั้น บอกตัวเองทุกวัน Say what to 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 say ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่ใช่ใช่เธอคิดไม่ผิด ให้นั่นจะ ทุกคนเราอาจจะได้ unbox เบเบนะเพราะเราฝาก ยายจากอังกฤษซื้อมาให้ unbox ของเบเบนั่นคือ เราจะซื้อเบเบของ ฟากิยะหรือ ชูคุเรนไหนดีนั่นเราก็ได้ของแอร์ ว้าว ROE ดีกา แบบว่าส่งไปให้ดูเลยเราก็จะส่งไปให้ยายดู ท่านนี่คือใคร นี้มาคิดเหรอ มาคิส อันนี้เอเออันนี้พี่วัสสุอันนี้ไทย อันนี้ขุนพล อันนี้นิก อันนี้จิน อันนี้อลันอันนี้ คน <laughs> จินุ อันนี้ก็จะมีพี่ฮาร์ทด้วย มีหลายคนเลย แต่เราก็แพ็คเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราเอาของในใต้นี้ก่อน เรียกแสงนี้ จะมีได้แค่ไหน บอกให้ได้ บอกตัวเองทุกวัน ฉันหามาจากใจ ให้เธอได้รู้ เสร็จแล้ว บ๊ายบาย